เพราะผมเป็นคนแบบชอบดูคลิปดูแบบที่เขาแบบชอบทำอะไรตลกๆเนี่ยผมอยากแบบเห็นเขาถ่ายก็จะคิดว่าอยากถ่ายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกมาอยู่กลุ่มนี้ เรื่องขยะครับ คอนเซ็ปต์ก็คือแบบขยะที่อยู่ข้างถนน ก็แบบอยากให้คนรู้ถึงแบบขยะที่อยู่ข้างถนนเนี่ยมันเยอะมากในประเทศไทย อยากให้คนแบบไม่ทิ้งลงข้างถนนแบบทิ้งเป็นขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ ครั้งแรกตื่นเต้นมากก็แบบถ่ายเยอะถ่ายหลายอันมากกว่าจะได้1ช็อต พี่มุก็สอน ถ่ายแล้วก็แนะนำคำพูดที่แบบจะพูดคิดได้แต่ว่าแบบพูดแบบ รวมๆไม่ได้พี่มุก็ช่วย พี่เป้ก็ช่วยสอนตัดต่อก็แบบจัดมุมอะไรอย่างนั้นให้ รู้สึกแบบดีใจที่แบบเรากับพี่เป้ช่วยกันแบบทำจนเสร็จได้แบบงานมา1ชิ้นแบบเป็นชิ้นแรกที่แบบทำแบบจริงๆจังๆแบบ